โอ้โห อันนี้ โอ้โห โอ้ my god what the fuck โอ้ โอ้ โอ้โห ใครบริจาคเยอะจังวะ โอ้โห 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 โอ้ บ้า เดี๋ยว โอ้โห เกมพังปะเนี่ย What the เกมพังไหมนี่ เฮ้ย ทำไมเยอะจัง โอ้โห โอ้โห คอมจะพังแล้วเนี่ย รวยขนาดนั้นเลยเหรอ ใครแฮกเหรอ แฮกเกอร์ โอ้โห บริจาคแก๊บจับเลย โอ้โห โอ้โห แบบพังวะเนี่ย แบบรวน รวนนะฮะ ตอนนี้ โอ้โห แบบเรียบร้อยครับผม โอ้โห รวนแล้วครับตอนนี้ โอ้โห เต็มจอแล้วนะตอนนี้ โอ้โห เอาเฮ้ย เอ้ย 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 จอจะมืด เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้โห เยอะมาก โอ้โห ใครมาบริจาคอะไรขนาดนี้ What โอ้โห บริจาคเยอะจัง เกมจะพังแล้ว เซิร์ฟจะพังแล้ว ไม่ ไม่ โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้โห ว้าว so epic ไม่ ไม่ ไม่นะ โอ้โห หาบูธตัวเองก่อนเนาะ ไม่ ไม่ อยู่ไหนเนี่ย โอ้โห ไม่หาแล้วตอนนี้ โอ้โห ได้เงินละ AFK ดีกว่า โอเคนะครับ ลิ้งค์เกมอยู่ด้านล่างคลิป ที่คำอธิบายนะครับ ไปครับ